สวัสดีค่ะทุกคน ได้เวลากลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใส่เสียงแบบรีบๆไม่ขอพูดเปิดเยอะนะคะ <laughs> หลังจาก อี พี ก่อนหน้าพามาชมโครงการพี่ใหญ่อย่างวันแบงคอกไปแล้ว วันนี้พามาอัปเดตเพื่อนบ้านอย่างโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คกันบ้างค่ะ ซึ่งเป็น mixed-use อีกโครงการที่ตั้งอยู่บนถนนพระรามสี่ และตั้งอยู่ใกล้กับโครงการวันแบงคอกมากที่สุดค่ะ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบ mixed-use บนพื้นที่แปลงใหญ่ขนาด ยี่สิบสาม ไร่ค่ะ ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมถนนพระรามที่สี่ตัดกับถนนสีลมแยกศาลาแดง หรือตรงข้ามกับสวนลุมพินีในพื้นที่แขวงสีลมเขตบางรักกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพและบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริหารงานโดยบริษัทวิมานสุริยาจำกัดค่ะ ภายใต้การร่วมทุนของบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชน และกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนา โดยโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คจะพัฒนาพื้นที่ออกเป็น สี่ ส่วนประกอบด้วย หนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คสูง แปด ชั้น เป็นอาคารระดับพื้นดิน หก ชั้น และใต้ดิน สอง ชั้น มีพื้นที่รวมประมาณ แปดหมื่น ตารางเมตร นอกจากนี้ยังมีการจัดสรรพื้นที่ เจ็ด ไร่เป็นสวนสาธารณะและลานกีฬากลางแจ้งอีกด้วยค่ะ สอง อาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คออฟฟิศเซส สูง สี่สิบ ชั้น พื้นที่รวมประมาณ เก้าหมื่น ตารางเมตร สาม อาคารที่พักอาศัย The Residences at ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ประกอบด้วยดุสิตเรสซิเดนเซสจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ยูนิต และดุสิตพาร์คไซด์จำนวน สองร้อยสี่สิบหก ยูนิต ตัวอาคารสูง หกสิบเก้า ชั้น ซึ่งเป็นอาคารสูงที่สุดของโครงการค่ะ และ สี่ โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ เป็นอาคารสูง สามสิบเก้า ชั้น มีห้องพักจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ห้อง โดยนำสถาปัตยกรรมของโรงแรมเดิมทั้งหมดมาปรับใช้ใหม่ ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่ยอดแหลมเดิมของอาคารค่ะ ห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมสามารถมองเห็นสวนลุมพินีได้แบบพาโนรามา และมีภัตตาคารพร้อมจุดชมทัศนียภาพบริเวณชั้นบนสุดของอาคารด้วยจ้า ในตอนนี้โครงการก็ถือว่าก่อสร้างได้คืบหน้าไปมากแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของโรงแรมคาดว่าน่าจะเปิดได้ก่อนส่วนอื่นๆ เพราะก่อสร้างได้ถึงจุดสูงสุดเรียบร้อยค่ะ และในอนาคตถ้าหากก่อสร้างเสร็จครบทั้งโครงการ คงเติมเต็มซิตี้วิวแยกศาลาแดงให้สวยงามมากยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ nanny ด้วยนะ อี พี หน้าสัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมาอัปเดตให้ชมอีกค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บาย